สวัสดีวันอาทิตย์นะครับสำหรับ Zipper Biker ลาดพร้าวแปดสิบเจ็ด วันนี้เขามีอะไรกันนะฮะคนเต็มไปหมดลูกค้าเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้จะเป็นคิวที่ลูกค้ารอมารอทำกันทั้งหมดเลยนะครับมีตัว อาร์ สาม นะครับเพิ่งยกมาเมื่อกี้เลยนะครับกันสะบัดรั่วนะครับสายคลัตช์ขาดแล้วก็มีเปลี่ยนสายเบรกแต่งด้วยนะครับและน้ำมันเบรกทั้งระบบเข้ามานะครับตัว หกห้าศูนย์ คันนี้เดี๋ยวมาล้างหล่อลื่นตั้งโซ่นะครับ หกห้าศูนย์ อาร์ อันนี้ก็จะมีพวกชุดคลัตช์นะครับพวกน้ำมันเครื่องสารบำรุงต่างๆนานานะครับนี่ก็ อาร์ หนึ่งห้า วี สาม นะฮะคันนี้ลูกค้าประจำเลยวันนี้มาใส่อะไรนะเดี๋ยวรอดูกันก็จะมีลูกค้าทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับในช่วงบ่าย หกห้าศูนย์คันนี้นะฮะก็จัดเต็มนะครับคันนี้วางงบไว้แสนกว่าๆนะครับเดี๋ยวมาทำจะทำอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะที่หนึ่งห้าคันนี้นะครับก็เตรียมส่งรถไปที่พัทยานะครับงบประมาณหกหมื่นบาทนะครับส่งมาแต่งแล้วก็เดี๋ยวส่งกลับอีกทีนึงนะครับตอนนี้ อาร์ สิบห้า แซด เก้าร้อยนะครับ เอ็ม ดี ศูนย์สาม เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนู้นกันก่อน อันแรกนะครับเป็นตัว ซูดาหกห้าศูนย์นะครับตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่นะท่านผู้ชมเนาะตัว E-Cut ตัวนี้ก็มารถใหม่เลยนะฮะซิงๆมาเปลี่ยนตัวท้ายสั้นนะครับ ดี เอ็น เอ พร้อมติดทะเบียนนะฮะไฟเลี้ยวโคโซ่นะ